ไอคอนมันจะอัพอีกไหม ไม่รู้ว่าแต่ผมว่ามันควรอัพนะจริงๆ ไม่งั้นมัน drop มากเลยไอคอนพลังอะถ้าอัพมาก็ไม่รู้จะอัพหรือเปล่า มาคนดู วันนี้อยู่ในเกม FC Online นะครับผมสำหรับวันนี้เปิดไอเทมดองตัวไก่นะครับ วันนี้วันดองมาประมาณ 20 วัน แต่ประเด็นคือ SVP ผมมาหมดตั้งแต่วันที่ 17 ผมก็เลยจะเปิดไอ้นี่ได้ไม่ครบเว้ย ไอ้ Lucky Well เนี่ย เราก็จะเหลือเศษอีก 5 อันนะเดี๋ยวผมค่อยเก็บตกเองแล้วกัน ในคลิปนี้ก็เอาแค่ 20 วันเนี่ย ผมอยากไปเสริมทีมนะ ตัวเนี้ย
แนะนำร้านบริการเกี่ยวกับเกม FC Online มีทั้งไลน์และเพจ บริการครบวงจรทั้งบริการซื้อขายทีมพร้อมเล่น M ล้วน ปั๊ม M ดึงนักเตะขายยาก และอื่นๆ สนใจแอดไลน์หรือสแกนบนหน้าจอได้เลยครับ
ตัวนี้ทำแบบคอนเทนต์แบบงบประหยัดก็คือมีแค่ SVP ซึ่ง SVP ฟรีด้วยที่มันแจกมาเดือนเนี้ย แล้วมันหมดแล้ว ผมก็เลยเอามาเปิดเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเริ่มนับแบบเก็บ SVP ใหม่นะ เดี๋ยวเน้นให้ทั้งเดือนเดือนหน้าสัญญาครับ เหมือนเห็นลุ้นการ์ดบวก5มาแค่ใบเดียวนะใบนี้ปะเห็นแค่ใบเดียวเอง ไม่เห็นอะไรดีกว่านี้เลยอ่ะ5ทีสุดท้ายมีไหมไม่มีอ่ะอย่างน้อยมีมาใบหนึ่งก็มัน23 NG มันก็มีแต่ตัวบั๊กอ่ะโอ้โหช่างมันช่างมันช่างมันแล้วประเด็นคือเดือนนี้มันไม่คุ้มตรงไหนรู้ไหมคนดู ที่ผมอยากรีบเคลียร์ให้รับชมกันเลยคือกิจกรรมใหม่มันต้องเล่น rank ด้วย ซึ่งผมก็กดแค่ตัวหลักอย่างเดียวไง ตัวไก่ผมไม่ได้กดเนี่ย แต่ login ทุกวันนะ แต่บางวันมันไม่ได้กด rank quest มันก็ไม่เสร็จมันก็ประมาณเนี้ยแต้มก็ได้มาแค่2เหรียญเนี่ย ก็ไม่รู้จะแลกอะไร เพราะก่อนหน้านี้ผมแลก SVP ไปแล้ว เอามาเก็บไอเทมอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้แลกอันนี้มาเปิด ก็คือมันเป็นการดองที่ไม่คุ้มจริงๆนะเดี๋ยวนี้ Golden Spin ก็ไม่มีอะไรให้กดละ cash หมดแล้วไม่เติมด้วยนะตัวไก่จะไม่เติมไง เติมก็เติมแค่ SVP อันอื่นผมจะไม่เติม ผมจะทำแบบงบให้น้อยที่สุดนะทีมเนี้ยไอ้พวกนี้ผมรับมาเปิดด้วยเลยแล้วกันแม้ว่ามันจะเป็นเศษการ์ดก็รับมารับให้หมด อันนี้คือของฟรีพวกไอ้ที่มันแจกเพิ่มคือหมดแล้วนะ ที่เหลือคือลุ้นจากไอ้พวกบอลดองอะไรพวกนี้อย่างเดียวเลย ก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ อันนี้ก็มีเศษของปลายเดือนที่แล้วมาด้วยนะครับ เพราะรอบก่อนเราก็ไม่ได้ดองแบบทั้งเดือน รีบเปิดทำทีมเหมือนกันนะกิจเสียเงินไม่มีของฟรีให้ด้วยกักจัดกิจของฟรีก็ไม่มีแล้วกิจเติมเงินก็ไม่มีแถมเหมือนแต่ก่อนละแต่ก่อนมันจะมีแบบให้รับพวกเนี่ยไอ้พวกบอลมงกุฎอันเนี้ยฟรีวันละเม็ดอะไรพวกเนี้ยทำ quest อะไรก็ว่ากันไป ตอนนี้ก็ออกไปละกิจฟรีก็ปรับใหม่ก็ต้องเล่น rank 1เกมก่อนถึงจะนับให้ตรงนั้น ก็น่าจะกันแบบคนสมัครมาปั๊ม M อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆ ID เนี่ยมันกด manager ตลอดเลย คือถ้าเป็น manager ในคอมมันนับด้วยก็จะดีมากนะครับ แต่เขาไม่ได้นับไงเขานับแค่ rank 1-1อย่างเดียวอันนี้ดอกแรกผมขอเคลียร์เศษการ์ดได้เดี๋ยวบอลดองยังเปิดไม่หมดเลย ลืมบอลมงกุฎไปได้ยังไง อ่ะ118ชิ้น กด รวยกว่าตัวหลักนี่ฮาเลยนะเฮ้ยตัวหลักบอลดองผมยังไม่เปิดผมเปิดสิ้นปีอ่ะ อีกนานอีก2 เดือนอ่ะ เน้นเลยบอลดองอ่ะ มันจะเกินไปนะหัวหน้า มีอะไรไหมอันนี้ โอ้มีการลุ้นบวก5ให้ใบหนึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นแล้วอ่ะเต็มที่ก็คือลุ้นการ์ด M ละไอเทมดองทุกวันนี้ พวกการลุ้นมันลุ้นยากเกินไปละ ลำพังการ์ดเติมยังลุ้นยากเลยคนดูอันนี้เป็นการ์ดตีบวกผมบอกเลยว่ายากกว่าเดิมอีก อ่ะเดี๋ยวดอกแรกนะครับสำหรับดอกแรกเคลียร์พวกการ์ดบวก1ผสมไปด้วยส่วนการ์ดบวก1ถึงบวก4อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวบวก5ผมแยกเปิดทีละใบไม่งั้นคลิปสั้นบอกไว้ก่อนก็เดี๋ยวไปหาเสริมนักเตะถ้ามันเสริมได้นะผมดูจากทรงก็ไม่น่าได้เสริมอ่ะ มันได้แบบได้น้อยจัดอ่ะเดือนเนี้ยไม่คุ้มดองจริงเปลืองค่าไฟกด manager กูชิบหาย แม่งช่วงแรกๆผมไม่ได้อ่านเนี่ยว่าต้องเล่น rank ผมนึกว่าเหมือนแต่ก่อน นี่ใบนี้ได้จาก Lucky Well มานะน่าจะเป็นใบเด็ดใบโดน อุ้ยการ์ดเยอะนะ ดูดิคนดู150ใบอะเนี่ย ช่องกระเป๋าเต็มด้วยเปิดหมดไม่ได้วะ กูต้องนั่งคัดใหม่เหรอเนี่ย เอากดแลกไปเลยเอ้ยไม่ใช่แลกกดเปิดไปเลยเดี๋ยวผมค่อยเอาไป แลกเปลี่ยน นะ มันไม่ค่อยมีอะไรให้ดูเดี๋ยวแลกเปลี่ยนให้ดูแล้วกันตัวหลักนี่วันนี้เพิ่งแลกไปได้ 2,000M มานะ 5,000M ถือว่ายังมีหวังอยู่แม้ว่าจะลิบหลี่ก็ตาม แต่ใบนี้มีไหมมันไม่น่ามีภูไฟเพราะภูไฟมันหลักแสนนะ อ่ะเต็มที่หลักหมื่นนะเนี่ยบูโน่บวก2ประมาณนี้ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ภูไฟแล้วนะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ไง อันนี้ก็ช่องเปล่าเต็ม เดี๋ยวเอาไปแลกเปลี่ยนกันแลกเลยอ่ะ18 18 89โอ้โห เอามาตีเล่นแล้วกันตัวนี้ ถ้ามีบวก7เดี๋ยวผมเน้นเอามาตีเล่นให้กันนะดอกที่2 1932ครับ อุ้ย 5,000M มีให้เห็น เอาบวก7ก็ได้เดี๋ยวไปตี มีไหมมีไหมไม่มี 5,000M มีให้เห็นมีบวก7อีกแล้ว มาครับผม1963เอ้ย1968มีบวก8ให้ตีเล่นแล้วคลิปนี้ ไปเปิดลวดเลย โอเคโอ้ยเอานี่ดิ มาโคเลนโค เราต้องตามล่าแบ็กอยู่แล้วนะอันนี้ทีเด็ดเอเวอร์ตันด้วยมา1927แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดกันต่อ อุ้ย 5,000M มีให้เห็นอีกแล้ว ปึ๊บโอ้บวก7อีกแล้ว ได้ตีทุกตัวเลยเนาะที่แรกมาเนี่ยอันนี้แรกแค่8ตัวบอลเพราะมันข้อเสนอมันได้5อยู่แล้วไปครับ เปิดรวดเลย มี 700M ผมเอา M นะครับ ผมบอกไว้ก่อน นะมันเป็นบวก 7 ST ผมไม่ได้สนใจไปเคลียร์การ์ดต่อ เอาเหมือนเดิมมาเคลียร์เศษการ์ดกันต่อ เดี๋ยวตีบวกไว้ตีทีเดียวนะครับคุณดู นี่มันมีไม่กี่ใบ ไอ้พวกเศษรอบนี้ยังไงก็เหลือพอ โอเค เศษการ์ดจริงๆไม่ได้อะไรเลย อ่ะ มาดูการ์ดลุ้นซะหน่อย เปิดทีเดียวไปเลยแล้วกัน โอ้โห บิน 9,600 ก็ดี นะครับ มาการ์ด DC อันนี้ถ้าจำไม่ผิดได้จากการดูการแข่งถ่ายทอดสด ทาง YouTube ของเกมอ่ะ เขาจะมีแชร์ไลฟ์สดอะไรพวกนี้ก็ไปดูเขาก็จะมีแจกโค้ดนะครับ มีพวกการ์ดลุ้นมี 5,000M อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้มิเชลมาบวก 5 ร่ำรวยกันเลยทีนี้ อ้าว มีการ RTN ว่ะ มา test ดวงกันหน่อยไหม เราจะดวงดีหรือเปล่าได้มาเทอุสไหม top one top one 1 ใน 50คานาวาโล ต่อมา เอาใบนี้ไปก่อน ใบนี้ไม่ค่อยได้ลุ้นอะไร มันต้องเป็นโด BTB อ่ะ เป็นไงล่ะ รู้เรื่องไหมล่ะ อันนี้เด็ดอยู่นะ ถ้าออกบวก 5 PCC เช่นโรนัลโดอะไรเงี้ย วินิซิอุส FC อย่างเงี้ย เฮ้ย เข้าประตูแบบนี้ มาดู 23 NG ดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นการที่ดีที่สุดของ Lucky Well ละ ได้เลยบวก 5 ไหม มาประตูหน้าเลยแล้วกัน มันก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นนะจริงๆ ไม่มีเลย ไม่มีแบบไม่มีเลย หวังแค่การ์ดเงิน M อย่างเดียวครับ การ์ดบวก 8 นี่ไม่มีด้วยนะ เอาไปครับ อันนี้มีปีแพงๆอยู่ถ้ามันออก เข้าประตูอย่างนี้มีลุ้นเสมอพุไม่มา มันก็ล็อกพวกตัวแผงหลังมาให้อะพวกตัว DC อะแผงหลังมันถูกมาก เอาไปไหนก่อน อ่ะ ใบนี้ก่อนแล้วกัน 3-5 เข้าปุ๊บกดปั๊บ FC บวก 5 มีให้เห็น หาแล่นไป อ่ะฮะ มันไม่มีอะไรเลยการ์ดมันทำให้ลุ้นหน่อยก็ได้จริงๆนะ แม้ว่ามันจะเป็นของฟรีอะนะตามเอาจริงเลย อ่ะฮะ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับการ์ดเดี๋ยวดูการ์ดเงิน M กัน เงิน M เราตีเป็น0เลยแล้วกันนะครับ ตีเป็น0ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยเงิน M อันนี้เงิน M ก็มีจาก manager ด้วยที่ไปกดมานะ แล้วก็มีจากผู้ quest อะไรพวกนี้ก็รับปกติผมกดแยกแล้วกัน เงิน M ตีกลมๆก็ 140,000 นะครับ ประมาณนั้น 140,000 ก็มี CP มาเอาเปิดไปด้วยแม่งเลยแล้วกัน ไม่รู้จะเปิดอะไรแล้วเนี่ย โอ้ 40,000 เลย CP นี่ได้เยอะจริง แต่แพ็คโค้ดเปิดไปด้วยอ่ะ เปิดแม่งให้หมดอ่ะ ไม่งั้นคลิปสั้นไง เปิดไปเลย ไม่ได้ใช้ค่อยลบ 21 ใบ กระทิงเฟิร์สทัชแทรกซึมต้องมีให้เห็นไหมแบบนี้ อันนี้ใช้ได้ กระทิง first touch ลด stamina อันนี้ก็ใช้ได้นี่ส่งทะลุทะลวงนี่ มีอีกไหม มีอีกไหมพี่ไม่มีแล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วเดี๋ยวเราไปตีเล่นกันดีกว่านักเตะรวมกันได้ 20,000 นะรวมเงิน M ก็ได้มา 16,000 ครับผมไอเทมดองเดือนนี้มันแบบไม่ได้ทำคุ้มไงบอกไว้ก่อนมันไม่ได้ทำ quest คุ้มถ้าทำ quest คุ้มเหมือนแบบช่วงรอบก่อนๆที่ผ่านมามันอาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับอันนี้เราแค่พลาดไปหลาย quest หน่อยมันก็เลยราคาหุบๆหายๆเดี๋ยวตีบวก8พวกนี้แหละดีนะเอาไปแลกเปลี่ยนยังมีตัวให้ตีเล่นไม่งั้นไม่มีอะไรเลยผมเชื่อว่ามันจะมาสักตัวซึ่งผมขอเป็นตำแหน่งแบ็คแล้วกัน เดี๋ยวอะไรพวกนี้ก็ทยอยขายทิ้งนะครับผมคนดู เสริมตัวอะไรไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> จะเอาแบ็ค มันให้ CB กูแล้วไงที่เหลือแตกหมดอะตาม step ครับคนดูแค่นั้นแหละ rate ดีจัดมันปกตินะเอาจริงๆมันไม่ได้ถือว่า rate ดีนะเว้ยสำหรับปีไลท์พวกแบบที่ไม่ใช่ตำแหน่ง LBRB อะ อันนี้ CB อีกแล้ว กดข้ามนะ ไม่มาละเนี่ยตัวนี้ขอได้ไหมตัวนี้อยากได้ขอแค่เป็นแบ็กอะตีติดมันได้ใช้เสมอแหละดูหน่อยแล้วกัน นั่น นุสคิปเปอร์ จัดไปบวก9ต่อเลยตัวนั้นอะมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วคุณดูหมด9จะเป็นอะไรไปสเปคมาเรียบร้อยดูดีกว่าซื้อตัวอะไรได้เนี่ยกวาเดียวมา ก็ขาดอีกนิดหน่อย เก็บซื้อมาเสริมซะหน่อยตอนนี้แมนซิตี้แบบย่อมเยาผมยังรอการพัฒนาอยู่ อีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อย แต่มันเล่นได้นะไออันเนี้ยผมใช้ลงแรงเล่นได้เลยใครงบน้อยงบประหยัดลองดูลองดูไม่แย่ไม่แย่ไอพวกนี้ผมขายทิ้งให้หมดเลย โอ้มีตอเลส UT ด้วยว่ะลองตีไหมแต่ตอเลสไม่แมนซีไง อะไรเราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยขายไปดีกว่าตัวนี้ M ไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็น่าจะเอาวาดิโอมาไอ้นี่นะ มาเปลี่ยนกับไอ้ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยตัวนี้ก็ไม่แย่นะเล่นได้อยู่นี่แม้ว่าปีจะเก่าแต่มันก็ดูเข้าบอลได้นะได้ที่ได้ที่ บอกเลยว่าได้ที่อยู่ประมาณนี้ประมาณนี้คนดูสำหรับคลิปนี้นะ ก็160,000นั่นแหละ ถ้าใครดองทุกอย่างครบอะไรอย่างนี้ก็200,000มีให้เห็นนะครับประมาณนั้นใครชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยก็เดี๋ยวเดือนหน้าผมเน้นให้นะครับเดือนนี้ก็โทษทีไม่ได้เน้นไง